เจ๊ปังเจแปน
คุยเรื่องปัง
ตำเรื่องว้าว
เล่ามุมญี่ปุ่นแบบย่อยง่าย
จนต้องร้องว่า
สึกโกย
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการเจ๊ปังเจแปนนั่งเล่า วันนี้เจอกับผมอีกหนึ่งครั้งครับผมกับม่อนม่อนนักเขียนการ์ตูนที่ขี้เกียจที่สุดในปัตตภีแล้วก็
บอลบอลก็ผมดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าครับ แล้ววันนี้
เย
เย้่ เย่เย่จะเย่แบบไหนดี คืออย่างนี้เจปังนั่งเล่านะครับวันนี้ก็อธิบายก่อนเจปังนั่งเล่ามันก็คือการที่เราเอาเราได้พบเจอดูอะไรมาแล้วเราเอามาเล่ากันนะฮะหลายท่านที่ดูตอนนี้อยู่เนี่ยน่าจะเห็นหัวข้อของคลิปนี้แล้วก็คือ เราจะมานั่งเล่านะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์โดราเอมอนอีกภาคหนึ่งที่ฉายในญี่ปุ่นปีเดียวกันกับปีนี้ในปี 2020 นี้นะฮะ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าปี 2020 เนี่ยมันถือเป็นครบรอบ 50 ปีของภาพยนตร์โดราเอมอน ดังนั้นเนี่ย
ใช่
นอกจากไอตัวไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะที่เขาแบบเหมือนทำเพื่อ tribute ความครบรอบอันนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยมี StandByMe ภาคที่ 2 ทำมา tribute การครบรอบ
อืม
50 ปีครั้งนี้ด้วยนะ
อ่า
ทีนี้เกริ่นก่อนว่า StandByMe คืออะไร คือมันเป็นว่าง่ายๆเลยมันเป็นโดราเอมอนภาพยนตร์ที่เป็น 3D Animation 3D 3 มิติ
อันนี้แอบถามนิดนึงครับผม
ครับ
เรายังคงเรียก StandByMe ว่าเป็น The Movie ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเป็น The Movie เนี่ย มันจะมีการตั้งชื่อพ่วงกับชื่อเรื่องเลยว่า Doraemon The Movie ทั้งฟอนต์เทคของญี่ปุ่นเองก็ตาม
ก็จริง
ส่วน StandByMe เนี่ย มันจะไม่มีคำว่า The Movie เข้ามาเลยทั้ง ตัวเทคต้นฉบับหรือว่าตัวอะไรก็ตาม ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือของไอ้ Doraemon The Movie ที่มันฉายต่อเนื่องทุกปีเนี่ยเขาจะใช้ว่าเอกะโดราเอมอนในภาษาญี่ปุ่นนะเอกะเนี่ยแปลว่าภาพยนตร์หรือ
อ่า
The Movie นะฮะดังนั้นเขาก็เลยเรียกกัน
จ้าจ้า
Doraemon The Movie กันมาอย่าง ยาวนานอยู่แล้ว แต่ Stand by Me เนี่ยเขาจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเป็นแบบทับศัพท์คาตาคานะเลยคือ
อ่า
Stand by Me Doraemon
อ่า
เพียวๆเลยไม่มีคำว่าเอกะหรือไม่มีคำว่า The Movie เกคิโจบังอะไรทั้งนั้น Stand by Me Doraemon เพียวๆเลยก็แต่มันก็คือคำว่า
อ่า
The Movie โดยความหมายของมันก็คือหนังฉายโรงอะนะมันก็คือหนังฉายโรงทั้งคู่แหละเป็นแต่ว่า
อ่า
Stand by Me เนี่ยเขาจงใจทำออกมาเพื่อ โดยเดิมทีของ Stand by Me แรกฮะเขามีความตั้งใจว่าเขาอยากจะพาโดราเอมอนไปในระดับที่มันอะไรอะ มีความเป็นอินเตอร์ทัดเทียมกับฝั่งตะวันตกมากขึ้น
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตะวันตกไม่ว่าจะทางดิสนีย์พิกซ่าเนี่ยเขาจะเน้นที่แอนิเมชัน
อ่า
3D เป็นหลักถูกมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยโดราเอมอนเองก็เลยยกระดับตัวเองไปเป็นแอนิเมชัน
จ้าจ้า
3D ขึ้นมาอีก อีกทางหนึ่งด้วยซึ่งของ Stand By Me แรกเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากเหมือนกันนะ
อืม โอ้โฮผมใช้คำว่า perfect เลยดีกว่าไร้ที่ติมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานภาพงานดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยดีงามมากแม้กระทั่งเสื้อของตัวละครทุกตัวนะครับเห็นเป็นลักษณะของการทอของด้ายทีละเส้นเลยอะ
เออ
ละเอียดมากงานดีมาก
ใช่
perfect ไร้ที่ติ
แล้วก็แบบอย่างผมทรงผมของโนบิตะเราก็นึกอยู่ว่า
โอ้
ทรงผมไอ้กะลาครอบที่มันวาดเป็นอย่างนั้นปุ๊บพอเป็น 3D เป็นยังไงมันก็ดูลงตัวนะ
เออเห็นผมเป็นเส้นๆเลยด้วยนะครับผมดีงามพอๆกับงานระดับฮอลลีวูดเลยด้วยเทียบชั้นมากๆ
ใช่ ใช่ฮะดังนั้นก็คืออย่าง Stand By Me ยิ่ง Stand By Me ภาคแรกเนี่ยผมมองว่ามันเป็นงานที่สามารถเอาไปแนะนำใครก็ได้ที่แบบจะอยากไม่เคยรู้จักโดราเอมอนมาก่อนเพิ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นไม่โดราเอมอนเป็นยังไงผมว่า
อืม
Stand By Me ตัวแรกนี่สามารถทำให้แบบ รู้จักกับตัวโดราเอมอนแล้วก็ตัวละครหลักๆของเรื่องนี้ได้อย่างแบบครบรอบด้านน่ะในหนังเรื่องเดียวเลยว่างั้น
อืม ใช่ๆ
นะฮะ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้มันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว 5-6 ปีใช่ไหมเทียบกับ Stand By Me คราวก่อน6ปีแล้วนะ
ครับ 6ปีใช่
คราวนี้ฮะ
6 ปีแล้ว
ก็มาเป็น Stand By Me 2 ถามว่าทำไมเขาต้องทำ Stand By Me 2 ขึ้นมา คือปีนี้ฮะมันเป็นปีที่ครบรอบภาพยนตร์โดราเอมอน50ปี
ครับ อา
คนญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า เลขครบรอบ5ปี10ปีอะไรเงี้ยเขามองว่ามันเป็นเลขที่มันสามารถทริบิวหรือ มันเป็นการครบรอบที่เป็นที่ระลึกว่างั้นนะฮะดังนั้น
อา
เวลาครบรอบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเขาก็ต้องมีอะไรการ ที่สร้างออกมาเป็นโอกาสพิเศษ ดังนั้นการที่มันครบรอบภาพยนตร์โดราเอมอน50ปีเนี่ยเขาก็เลยสร้าง Stand By Me ภาค2ต่อออกมาอีกภาคหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้ว เดิมทีเนี่ย Stand By Me เนี่ยเขาจะต้องมีกำหนดการฉาย ประมาณกลางๆปีนี้ตอนแรกเขายังไม่ได้ประกาศกำหนดการนะแต่มันมีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรเข้ามาทำให้ไอ
ครับ
โดราเอมอน The Movie ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะที่เดิมทีจะต้องมีกำหนดฉายเดือนมีนาคม 2020 เนี่ยมันต้องเลื่อนมาเป็นเดือนสิงหาคม
อา
2020 เท่ากับว่ามันมาเบียด timing ที่ Stand By Me 2 เนี่ยจะฉายตอนนั้นให้โดดกระเด้งออกมาเป็นเดือนพฤศจิกายนแทน
อ๋ออืมๆๆ
ประมาณนั้นแล้วของไทยเองก็เลยโดนดีดยาวไปเลยเหมือนกันได้ยินว่าฉายเท่าไหร่นะน่าจะสงกรานต์เลยมั้งณเวลาที่เราอัดเทปคุยกันตอนนี้ฮะ
สงกรานต์ปีหน้าใช่ไหมครับ
ได้ข่าวว่าเป็นอย่างนั้นก็
อา
รอกันไปยาวๆฮะ
ครับผม
นะคือทีนี้ Stand By Me Doraemon มันก่อนจะเล่าภาค2เนี่ยขอเกริ่นๆภาคแรกก่อนคุณม่อนเองก็ดูแล้วถูกไหม
ใช่ครับผม
เขาพูดถึง
ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเรื่องราวของภาคแรกเนี่ยเหมือนกับการเอาเรื่องสั้นของ
ว่าเลยฮะ
Doraemon ในรูปแบบของมังงะเนี่ยมายำรวมกันประมาณ 4ตอนเนาะคือเป็นตอนเริ่มต้น
ครับ รู้สึกจะ6 ตอน จะ6ตอน
6
ถ้าจะไม่ผิดจะ6 ตอนใช่
6 ตอนเหรอ เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับแล้วก็ช่วงที่ไปช่วยชิซึกะ เพื่อขอแต่งงานช่วง แล้วก็ช่วงที่ ตอนไฮช่วงไฮไลท์ที่ทำให้โดราเอมอนกลับมาสู่โลกปัจจุบัน
อ่า
อีกตอนหนึ่งนี่อะไรวะผมนึกก่อน
มันเป็นตอนที่เอามาคั่นกลางตรงที่แบบไอ้โนบิตะโดนครูด่าว่าเนี่ยคนอย่างเธอมันไม่มีอนาคตหรอกอย่างนี้อย่างนั้นเศร้าไม่อยากจะแบบโอ้ไม่อยากจะรักชิซุกะแล้วถ้าแบบได้ชิซุกะเป็นเมียนี่โตไปต้องลำบากกลายเป็นคนยากไร้แน่ๆ
อ่า เออเออใช่ใช่ใช่
อันนั้นพยายามจะทำทุกวิถีทางให้ชิซุกะเกลียดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตอนที่พยายามจะแบบเอ้ยอยากจะดึงหัวใจชิซุกะจากเด็กคิซุงิให้ได้ก็เลยต้องมีไอ้ไข่ที่แบบตกลงไปแล้วหลงรักอะไรเงี้ยก็อันนั้นเขาจะใส่มาเป็นเหมือน
อ่า อ่า
cut-in ตอนกลางๆเรื่องเอาให้พอเป็นสีสันว่า ชีวิตรักของโนบิตะมันจะไปในทางไหนอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แล้วก็จบตอนท้าย
คือในเรื่องของไอ้ประเด็นตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างสำคัญกับ
อ่ะ ครับ
StandByMe 2 ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นเลยว่าในภาคแรกเนี่ยจะเห็นว่าโนบิตะเองเป็นคนที่โลเลไม่เอาไหน
อ่า เออ
แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในการดูแลชิซึกะให้มีความสุขได้ถึงแม้ว่าในภาคแรกเนี่ยจะปฏิญาณตนอย่างชัดเจนนะครับว่าจะดูแลชิซึกะให้มีความสุขตลอดไป
ใช่ เออ
แต่ด้วยความโลเลของโนบิตะเองเนี่ยมันก็ส่งผลต่อให้
เออ
StandByMe 2 มีความโลเลเกิดขึ้น แล้วก็เห็นอย่างใน trailer นะครับ
เอาตรงนั้นใช่ เอาตรงนั้นมาขยายต่อเป็นเนื้อเรื่องในภาค2
อ่า ใช่
คือ ผม บอกก่อนเลยนะว่าหลายคนที่ดู trailer แล้วเนี่ยอาจจะมีภาพ
อืม
นึกภาพในใจว่าอ๋อเนื้อเรื่องมันน่าจะเป็นประมาณนั้นประมาณนี้ต้องบอกว่าใน
อืม
trailer เองนะมันมีจังหวะที่ตัดหลอกๆเราประมาณนึง
อา
คือ มีบางอย่างที่เราคิดตาม trailer แล้วมันก็ตามเนื้อเรื่องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบางอย่างในนั้นน่ะก็ เหมือนชงไว้หลอกให้เราเข้าใจว่าเป็นอย่างนึงแต่จริงๆในเรื่องมันเป็นอีกอย่างนึงก็มีนิดหน่อย
อันนี้เรากำลังพูด StandByMe ใช่ไหมครับไม่ได้พูดถึงไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะใช่ไหม
ไม่นี่ StandByMe 2 นะฮะ
โอเคต้องบอกแบบนี้ส่วนใครที่ยังไม่เคยดู
อ่ะ
trailer นะครับแนะนำให้ลองไปดู trailer ก่อน pause ตรงนี้ของเราก่อนนะแล้วสลับไปดู trailer ก่อนแล้วกลับมาคุยกันจะได้เข้าใจตรงกันนะ
อ่า ครับ
เริ่มต้นเนี่ย ตัว trailer เนี่ยมันมี2เวอร์ชันตัวสั้นกับตัวยาวเนาะ
โดยปกติจะมีประมาณนั้นครับ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าไม่ว่าเวอร์ชันไหนเนี่ยก็จะเห็นจุดหลักๆ2อย่างก็คือฉากที่โนบิตะพยายามหนีจากงานแต่งงานกับชิซึกะแล้วก็อีกฉากหนึ่งคือโนบิตะไปเจอคุณย่า
อ่า อ่า
โอ้โหตอนที่ผมดู trailer เนี่ยแค่เห็นหน้าคุณย่าเนี่ยผมก็แบบสะท้านใจแล้วนะต้องเศร้ามากแน่ๆเลยน้ำตาต้องหยดแบบแหมะต้องเตรียมผ้าเป็นลิตรๆเตรียมทิชชู่เป็นลังๆมาซับน้ำตาแน่ๆเลยถามคุณบอลก่อนเลยดีกว่าหลังจากที่ไปดูมาแล้ววันนี้ดูมาใช่ไหม
ดูมาสดๆเลยนี่บอกเลยใครที่แบบฟังอยู่นะตอนนี้นะณเวลาที่เราอัดเทปกันนี้ แอดบอลเพิ่งดูหนังจบออกมา1 ชั่วโมงครึ่งฮะโดยประมาณ
โอ้โห ถามคำถามแรกเลย
ครับ
น้ำตาไหลไหมคุณ
โอ้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่น้ำตาไหลอยู่
เจ็ดโด
คือมันไม่ที่ม่อนมอมบอกดูแล้วเศร้าเนี่ยผมดูแล้วซึ้ง
เจ๋งว่ะ
ดูแล้วอิ่มเอิบใจ
คือเอาบอกแบบนี้เดี๋ยวเด็กๆที่กำลังฟังอยู่เนี่ยงงเศร้ากับซึ้งก็ร้องไห้เหมือนกันต่างตรงไหนว่าต่างนะคุณ
ครับ เออ
คำว่าเศร้าคือเสียใจแต่ซึ้งคืออิ่มเอมใจอิ่มเอิบ่ใจจนน้ำตาแห่งความสุขต้องพูดอย่างนี้
อ่า ใช คือผมเองเนี่ยสมัยตอนเด็กๆเฮ้ยตอนเรียกได้ว่าวัยประมาณช่วงโนบิตะเลยประถมมัธยมอะไรเงี้ยผมก็มีอาม่าคุณยายแหละก็มันเป็นมีประสบการณ์ตอนวัยเด็กที่อยู่กับญาติผู้ใหญ่
อ่ะ อ่า
ที่คล้ายๆกับคุณย่าของโนบิตะอยู่มันก็เลยรู้สึกว่า
อ่า ครับ
ดูแล้วมันก็นึกถึงอาม่าบางทีก็นึกถึงพ่อแม่เราด้วยอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
มันมีมุมที่กินใจเราอยู่ พอสมควรเลย
อ่า
แล้วก็
งั้นคำถามต่อไปถ้าเกิดคนที่ไม่เคยอยู่ในครอบครัวใหญ่เกิดมาไม่เคยเจออาม่าหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายยังอินกับเรื่องนี้ได้ไหม
อ่ะครับผม ทีนี้มันจะกลับไปที่ว่าภาคแรกคุณดูแล้วคุณรู้สึกว่าการที่โนบิตะเขาพยายามทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อให้เขาคู่ควรกับชิซุกะเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณอินสักหน่อยหรือเปล่าว่าเว้ยความรักของโนบิตะมันทำให้คุณอินไหมถ้าคุณอินผมว่าภาคนี้ใช้ได้
อ่าโอเคโอเคภาคแรกผมอินมาก
เออ ใช้ได้ใช้ได้คือมันเรียกว่าไงดีภาคเนี้ยมันเอางี้ขอแยกไว้สองทางทางที่ผมว่าดีนะคือเขามีมุมด้านหนึ่งที่เฮ้ยนี่แหละจุดที่โนบิตะ ที่มันโตขึ้นมาแล้วมันยังแบบมันยังไม่เอาอ่าวแต่ว่าเขาคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ดูแบบเป็นสามีที่คู่ควรกับชิซุกะให้ได้ เออ
อืม
มันมีแง่มุมนั้นอยู่ที่ผมว่าคิดว่า ท้ายเรื่องทำได้ดีอืม
อ่า
อ่า แต่ก็ภาคแรกเมื่อกี้เราบอกใช่ไหมเขามีการนำเนื้อเรื่องในมังงะของที่อาจารย์ฟูจิโกะเขียนไว้ประมาณ6ตอน
ครับ อ่า
มาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆแล้วก็เชื่อมให้มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกัน ของภาคนี้ฮะภาคนี้นะอันนี้
อ่า
บอกก่อนเลยว่าจะไม่ได้ spoil อะไรแต่ว่าณที่ผมดูนะเขาน่าจะมีมังงะที่เอาเหตุการณ์จากมังงะมาใช้แบบตรงไปตรงมาเหมือนภาคแรกเนี่ยน่าจะแค่2ตอน
อ่า อ่าและที่เหลือละคุณ
ที่เหลือ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เขาสร้างเขียนเรื่องขึ้นใหม่เองหมดเลยฮะ
เป็นการด้นสดเป็น original version เพื่อให้เชื่อมโยงของสองตอนเนี้ยเป็นตอนเดียวกันเหมือนกับตอนแรกที่ทำใช่ไหม
ต้องบอกว่าเขาใช้ตอนหนึ่งเป็น main เรื่องเป็น main หลักของเรื่อง conflict หลักของเรื่องแล้วก็
อ๋อเอาตอนหนึ่งเป็น main เลยโอเค
เป็น main เลยเป็นแบบจุดเลยว่าให้เรื่องอ่ะเดินต่อไปจากเนื้อหาในตอนนี้แล้วหลังจากนั้นเอาเนื้อหาจากตอนอีกตอนหนึ่งมาใส่เป็น เรียกว่าไงดีเป็นองค์ประกอบหนึ่งของเรื่องแล้วนอกนั้นที่เหลือฮะเขาหยิบนำไอ้พวกกิมมิคของวิเศษจากตอนต่างๆเนี่ยมาร้อยเรียงเป็นเรื่องมากกว่าแต่ไม่ได้เอาเหตุการณ์ไหนเหตุการณ์หนึ่งจากมังงะตอนสั้นมาใช้
อ่า อืมอืมอืม
เอาของวิเศษมาใช้มากกว่าซึ่งไอ้จุดนี้แหละที่ผมมีความรู้สึกเสียดายหน่อยๆ
เอาผิดคาดผมนึกว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่แข็งแรงซะอีกเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะ StandByMe 1เนี่ยทุกอย่างมันคาดเดาได้เพราะเราเคยอ่านการ์ตูนมาแล้ว
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบของการเขียนเรื่องใหม่การด้นเชื่อมเรื่องราวของสองตอนเข้าหากันเนี่ยมันควรจะแปลกใหม่แปลกตาแปลกใจแล้วก็สนุกสนานสิคุณ
ใช่ ผมมีความรู้สึกว่าคุณถ้าได้ดูไอ้ Doraemon The Movie ช่วงภาคที่เป็นไอ้ทีมงานใหม่เขาคิดเนื้อเรื่อง original ขึ้นมาเองอะจะเห็นความ
อ่ะ
ความที่เขาอะไรนะไอเดียที่มันไม่คมคายเท่าผลงานของอาจารย์ฟูจิโกะอยู่
อ่าอืมอืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วย
ซึ่งอันนั้นอ่ะมันส่งผลค่อนข้างเยอะใน StandByMe 2สำหรับผมนะ มันทำให้คอนฟ
อืม
lict ที่เขาเอามาใช้ในการเดินเรื่องช่วงกลางเรื่องอ่ะ มันค่อนข้างไม่หนักแน่น สำหรับผมไม่หนักนะ
เขาว่าไม่หนักแน่นมันสมเหตุสมผลไหมต้องถามแบบนี้ก่อน
ถ้าคุณตอนนั้นเราเคยรีวิวเรื่องไอ้อะไรนะไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ของโนบิตะแล้วคุณม่อนบอกว่ามีหลายจุดที่รำคาญโนบิตะมันอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย
ใช่
มันจะมีอารมณ์แบบนั้นอ่ะอยู่ในกลางเรื่องค่อนข้างภาคนี้ค่อนข้างเยอะ
เออ เป็นโนบิตะเวอร์ชันโตหรือเด็ก
เอานี่พูดไว้ตรงนี้แต่มันคงไม่
หรือทั้งคู่
spoil ไปมากกว่านี้แม่งทั้งคู่เลยเว้ย
เจ็ดโดนี่ผมต้องรำคาญตัวละครตัวนี้ถึงสองเท่าเลยเหรอเนี่ย
นี่ไม่อยากจะว่าอย่างนั้นเว้ยแต่ว่ากลางเรื่องมีจุดนึงที่ผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วหน้าเฮียมอนลอยมาเลยอ่ะแบบโอ้โหเฮียต้องรำคาญแม่งแน่ๆเลยคือไอตอนโตแม่งก็งี่เง่าไอตอนเด็กแม่งก็ เอ้ยเอ้ยอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เออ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 
มันมีกลางเรื่องที่แบบจริงๆแล้วเอาพูดง่ายๆมันเป็นอารมณ์แบบว่า ถ้าคนสมองปกติคิดมัน ไอกลางเรื่องมันจะไม่มี อย่างนี้แล้วกัน
โอ้โห
แต่
โอเค
เนื้อเรื่องมันเกิดจากความเนื้อเรื่องตรงกลางเรื่องมันเกิดจากความดอยเด๋อของไอ้แว่นสองคนเนี้ย
อืม
แล้วมันก็เป็นอะไรที่ เรียกว่าไงดีน่าลุ้นจุดหนึ่งกับน่ารำคาญอยู่กึ่งหนึ่งเข้ามากลางเรื่องมันเลยทำให้รู้สึกว่า
อ่า
ถ้าคอนฟ lict ตรงนี้ไอ้คอนฟ lict ข้อจุดขัดแย้งที่เกิดขึ้นช่วงกลางเรื่องเนี่ยมันเขาทำให้กลมกล่อมกว่านี้ได้มันอาจจะสนุกกว่านี้ แต่ว่า
อืมเข้าใจละ
ไอ้ปมที่เขาชงไว้ตอนต้นเรื่องที่เขาเอาจากมังงะมาใช้อันนึงกลับไปข้ามไปตอนจบเนี่ยผมว่าตรงนี้ เป็นจุดที่เข้มแข็ง คือมันสามารถตอบแก้ปัญหาปมที่เขาเปิดไว้ต้นเรื่องได้สวยงาม
อ่า อ่า
ถ้าให้เทียบนะ นึกถึงสมมตินิทานผู้กล้าไปปราบจอมมารช่วยเจ้าหญิง สมมติเปิดเรื่องมาแบบโอ้เนี่ยเจ้าหญิงโดนจับไปแล้วผู้กล้าต้องไปช่วยเปิดเรื่องมาอย่างนี้เราก็ต้องนึกในใจอยู่แล้วว่าอ๋อตอนจบเนี่ยเขาต้องปราบจอมมารช่วยเจ้าหญิงกลับมาได้ตอนจบอันนี้มันก็จบตรงที่ว่าปราบจอมมารช่วยเจ้าหญิงกลับมาได้แล้วก็ต่อสู้จอมมารได้สนุกก็จริงแต่ไอ้ตรงระหว่างทางว่าโอ้ยผู้กล้าเดินทางไปยังไงเนี่ยผมว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นนิทานที่ไม่ค่อยสนุก
อ่ะ จ้าจ้า ใช่ อืม
สำหรับภาคถ้าเทียบกันแล้วนะภาคนี้เป็นแบบนั้น
อื ม อืม อืมอืมอืมเข้าใจละ ใครที่เคยดู trailer มาแล้วนี่น่าจะพอเดาได้นะครับว่าการเปรียบเทียบการปราบผู้กล้าการไปช่วยจอมมารเออ <laughs> การปราบจอมมารไปช่วยองค์หญิงของผู้กล้าเนี่ยเรื่องราวมันควรจะเป็นไงในโดราเอมอน
ปราบจอม
The Movie StandByMe 2ตัวเนี้ยเนาะอืมอืม
ครับ ก็เลยเป็นว่ากลางเรื่องเนี่ยส่วนตัวผมนะผมดูแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่คอนฟ lict มันไม่หนักแน่นมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
มันเล่าสั้นมันเล่าสั้นๆไปเลยแล้วข้ามไปตอนไปไคลแม็กซ์ตอนจบเลยมันก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่แบบเขาชงมาทำให้เรารู้สึกว่าโหเราดูใน
อ๋อ
trailer แล้วอุ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะอะไรเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องที่เบาบางมากในกลางเรื่องเว้ย
เออ จริงป่ะทั้งที่ trailer ดูเข้มข้นมากเลยนะทั้งเรื่องประเด็นของคุณย่าทั้งประเด็นที่โนบิตะหนีชิซุกะงานแต่งงานเนี่ยมาวางเลยเหรอโอ้ตกใจ
เออเอ้ยไอตรงนั้นถ้าพูดกว่านี้ก็ spoil แล้วแต่เอาเป็นว่าจุดที่เมื่อกี้เฮมอนบอกอ่ะดีแต่อย่างอื่นน่ะ
เอออ๋อ
แต่อย่างอื่นกว่านั้นน่ะกว่านั้นนอกจากนั้นใน trailer ผมว่า
เออ
เสียดายเสียดายนิดหน่อย
อืม อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ประมาณนั้น ทีนี้พอเทียบกับภาคแรกที่เฮมอนบอกว่ามันมีมังงะอยู่แล้วมันทำให้เดาเนื้อเรื่องได้แล้วเนี่ยมันทำ
เออ
อย่างน้อยเดาเรารู้อยู่แล้วว่าอ๋อตอนจบมันน่าจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเขานำเสนอได้สนุกนะภาคแรกอ่ะภาคแรก
ใช่โอ้โห perfect มากคือถึงแม้ว่าทุกอย่างจะรู้แล้วว่าเรื่องราวจะเดินไปยังไงนะแต่ทั้ง
อืม
เสียงประกอบภาพมุมกล้องทุกอย่างมันดึงเราไปอยู่ในเรื่องจนเราลืมความทรงจำทุกอย่างไปอ่ะเราอินไปกับมันได้อ่ะประทับใจมากเลย
เออ เออ อันนี้ ก็พอภาคสองมันเป็นเนื้อเรื่องที่เขาคิดขึ้นใหม่เนี่ยมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จริงแต่ว่า สิ่งที่เราคาดหวังว่าตอนจบเราอยากจะเห็นอะไรอ่ะเราได้เห็น
อ่า
แต่กลางเรื่องอ่ะมันไปถึงจุดนั้นได้ ทำดีกว่านี้คงสวยกว่านี้เอาว่างั้นละกันเออ
อ่า
นะฮะ
คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วหงุดหงิดมึงพูดอะไรวะมึงอยากจะอัดอั้นกักจังเลยกักจังเลยก็บอกไม่ได้ไงถ้าบอกไปมัน
อีกละ อีกละอีก
spoil ไงต้องเล่าแค่นี้แหละเอาไว้ให้หนังเข้าก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีเนอะ
อ่า ครับประมาณนั้นนะฮะแต่เมื่อกี้ที่เฮมอนบอกว่าภาพอะไรต่างๆโอ้ยภาคนี้ภาพงานภาพอะไรต่างๆมาตรฐานไม่ตกเลยดีมาก
โอ้โหสุดยอด
เออ แล้วก็อีกหลายหลายคนที่แบบดูภาคแรกแล้วตอนช่วงที่แบบอะไรนะไอช่วงโนบิตะชิซุกะในอนาคตที่บ้านเมืองเขาออกแบบมาแล้วน่าสนใจอะไรเงี้ยภาคนี้จะได้เห็นเยอะขึ้น
อ่า อืมอืม ว้าว
เออ พอเห็นเยอะขึ้นปุ๊บมันได้เห็นแบบดีไซน์ของตึกของอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาออกแบบสวยเออ
อืมอืม
แล้วมีการเล่นมุมกล้องที่หวือหวา มีการแบบอะไรนะ โดราเอมอนต้องย่อตัวขนาดเล็กลงมาก แล้วกล้องตามโดราเอมอนที่ขนาดเล็กมาก แล้วรอบข้างใหญ่โตมาก มันก็ดูแบบตื่นตาดี
อืม
มีซีน มีช็อตสวยๆ ภาพสวยๆ ซีนที่ตื่นตา ท้องฟ้านู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย งานภาพอันนี้ผมให้เต็มที่เลย
โอ้โหสุดยอดภาคแรกนี่ก็ประทับใจมากเลยนะภาคสองนี่ไม่ตกเลยน่าจะดีขึ้นด้วยเนี่ยถ้าเกิดที่ฟังตรงนี้เนี่ย
อืม อ่า งานภาพประทับใจประทับใจ
อ่าครับผม
ครับ
ตอนที่ดู StandByMe ภาคแรกนะครับผมสงสัยอย่างหนึ่งว่า
อืม
โนบิตะตอนเด็กประถมเท่าที่จำไม่น่าจะอยู่อายุ กี่ขวบวะ
โนบิตะปกติตอนประถมก็จะอยู่ป.4 อายุประมาณ10ขวบ
อ่า ใช่ไหมะแล้วตอนที่เขาแต่งงานกันเนี่ยมันก็ควรห่างกันแค่ประมาณ10ไม่เกิน20ปีถูกป่ะ
รู้สึกเขาจะบอก15ปีต่อมา
อ่าใช่ใช่15 ปีเป๊ะๆถูกต้องถูกต้องแล้วบ้านเมืองพัฒนาการ15ปีได้เบอร์นั้นเลยนี่ประทับใจมากเลยเนอะ
อะไรราวๆนั้น อืม ก็เอาง่ายๆคุณดูทุกวัน
โอ้
เรียกประเทศไทยก็ลำบากคุณไปดูสมมุติเอาสิงคโปร์ก็ได้อะ20ปีที่แล้วกับทุกวันนี้มันก็ต่างกันเยอะนะเว้ย
อ่า อาแต่ก็ไม่มีรถบินได้ไม่มีเมืองลอยฟ้าอะไรอย่างนั้นอะเนาะ
เออ นะ ก็ใช่เนาะแต่เฮ้ยแต่
อย่างว่าปะ
20ปีที่แล้วรถไฟความเร็วสูงในญี่ปุ่นก็ยังไม่ขนาดนี้นะหรือเปล่าแต่
ใช่
นี่เราไม่พูดถึงในไทยเลยเพราะรู้สึกว่า <laughs> เมื่อก่อนกับตอนนี้
ใน ไทยตกหล่มมาเป็น10 ปีแล้ว
<laughs> แม่งเหมือนเดิม
อ่ะวนกลับมาที่การ์ตูนเหมือนเดิมครับผม
ครับผมอ่า
แน่นอนว่างานภาพในงานในเรื่องทุกอย่างเนี่ยคุณบอลน่าจะมีความประทับใจในช่วงของการเล่าเรื่องตอนปลายค่อนข้างมากแต่มีความประดักประเดิดในช่วงกลางๆที่มีการเล่าเรื่องแบบว่าแอบน่ารำคาญอยู่ของตัวละครแล้วก็พล็อตเรื่อง
อืม ครับ อ่า อืม
ถ้าเกิดจะให้เล่าในมุมมองของความรู้สึกบ้างดีกว่าถ้าเทียบกับภาคแรกอะคุณบอลว่าไงมั่ง
เทียบกับภาคแรกแล้วว่าไงบ้าง ฉากไคลแม็กคือไคลแม็กของภาคนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มีในมังงะมาก่อนแต่ว่าเขาต่อยอดจาก
อืม อ่า
ตะกอนที่เขาที่ในมังงะพูดถึงไว้แล้วมันออกมาน่าประทับใจ ผมก็เลย
อ่า
ถ้าให้ความรู้สึกคือถ้าภาคแรกเนี่ยเราดูแล้วเราประทับใจแต่มันเป็นความประทับใจที่มันแทบจะเหมือนช่องต่อช่องจากมังงะเลยนึกออกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ดื่มน้ำยาโกหกแล้วเนี่ยไม่เจอโดราเอมอนอีกแล้วเปิดประตูมาเจอโดราเอมอนคือมันซีนเดียวกันไง
อ่า
แต่พออันนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้เห็นซีนสิ่งที่มังงะไม่เคยเขียนถึง แล้วมันออกมาดูดีผมก็เลยค่อนข้างประทับใจในฉากจบ ภาค2มากกว่าภาคแรกประมาณนึง
อ่า อ่า
ถ้าให้เทียบโดยตรงๆเลยคือภาคแรกเนี่ยมันมีความกลมกล่อมความเป็นหนังโดราเอมอนที่เล่าเรื่องอย่างกลมกลืนดูแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรสะดุดเนี่ยผมว่าภาคแรกเล่าเรื่องได้กลมกล่อมกว่า แต่ภาค2เนี่ยผมว่าจุดเปิดกับจุดปิดเนี่ยทำได้ดีแต่ว่ากลางเรื่องเนี่ยส่วนตัวว่ามันค่อนข้างมีแผลเยอะระดับหนึ่ง
อ่า อืมอืมอืม
ประมาณนั้นครับ
ถ้าเกิดให้คะแนนครับผมภาคแรกให้เท่าไหร่ครับ
โอ้โห ภาคแรกเหรอ
ใช่
ภาคแรกผมให้ 9.5
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ท้วงเลยภาคแรกผมให้ใกล้ๆกันผมให้9เลยนะครับอ่ะ
ละกัน เออ
ภาคสองล่ะติ๊กตอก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 หลังจากที่เพิ่งดูมาวิญญาณในจุดที่กำลังดูมากำลังคุกรุ่นต้องชอบมากแน่เรื่องนี้
อืม อ่ะ7ละกัน
โอ้ยหายหวบเลยเว้ย
7แล้วเฮ้ยก็ไม่ฮวบขนาดนั้นคือ3แต้ม3ถ้าเต็ม10นะ3แต้มนี่หักไปคือหักกลางเรื่องเลยคือถ้าเป็นกราฟนะคุณมันจะเป็นกราฟที่
อ่า
ขึ้นไปแล้วแอนมันเป็นกราฟที่แอนตรงกลางนึกออกป่ะมันจะเป็นกราฟที่หย่อนตรงกลางคือ
อ่านึกออก ตกท้องช้างอ่า
ไอ้ท้องช้างเนี่ยผมเสียดายมากเสียดายแบบว่าเฮ้ย ไม่น่าเล่าอย่างนี้เลยว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็จุดที่แบบโอ้คลี่คลายได้แล้วก็แบบ
อืมอืมอืม
ก็โอ้ยแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยประมาณนั้นให้ความรู้สึกแบบนั้นก็เลยน่าเสียดาย
อืม ครับแม่น่าเสียดายเนอะเออ
ครับ
ยังไงก็ตามครับนี่คือ StandByMe ภาค2นะครับแอบบอกนิดหน่อยถ้าเกิดคนที่เคยดู
อืม
StandByMe 1 และมีความตะขิดตะขวงใจของเวอร์ชั่นไทยไม่ว่าจะเป็นเสียงไทยหรือซับไทยผมมีแอบมากระซิบบอกนิดนึงว่าทำไมนะฮะ
อ๋อ ยังไงครับ
ถ้าเกิดใครดู StandByMe เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกือบจะเรียกว่าเรื่องเดียวเลยก็ได้มั้งที่มีเสียงญี่ปุ่นกับเสียงไทยให้เลือก
อ๋อในแผ่นเหรอฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อเอ้ยใช่ปกติ Doraemon The Movie ทำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ครับ รู้สึกว่าในโรงก็มีให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดใครดูในโรงก็จะมีให้เลือกทั้งเสียงไทยเสียงญี่ปุ่นเหมือนกัน
คุ้นๆอยู่
แต่ถ้าเกิดใครดูเสียงไทยเนี่ยมันต้องมีความรู้สึก เอ๊ะอะอะไรวะอีหยังวะ เกิดขึ้นบ่อยๆ เริ่มต้นเลยจากตอนเปิดฉากของ เรียกว่าหลานทวดหรือเปล่านะ
เซวาชิป่ะ
ถูกต้องเซวาชิถ้าเกิดคุณดู
เหลนโหลนลื่ออะไรสักอย่างผมอาจจะเรียกผิดเอาเป็นว่า
มันต้องเรียกกันว่าหรืออะไรสักอย่างรุ่นที่4 ของยุคโนบิตะ
มันเป็นหลานของหลาน ลูกของหลานโนบิตะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
เออแต่ว่าในเสียงไทยครับผมไม่ได้ใช้ชื่อเซวาชิ
เซวาชิยังไงฮะ
ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้อง
อ๋อ
เฮ้ย เอ๊ะ โซเบนคือใครวะ
โซบิป่ะ โซบิโซเบะอะไรไม่รู้
ใช่โซบิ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 คือใครวะ มันคือเซวาชินะ
อืม
คำถามต่อมาทำไมต้องมีการเปลี่ยนชื่อ และทำไมประเทศไทยเคยใช้ชื่อแบบนี้มาตลอดถึงอยู่ๆมาเปลี่ยน อันนี้มาคุยกันนิดนึงคุณบอลเกิดจากอะไรครับ
อย่างแรกเลยผมเข้าใจว่าเขาแปลจาก บทแปลภาษาอังกฤษของเวอร์ชั่นที่ฉายในฝั่งตะวันตก
อ่า
คือ Doraemon ที่ไปฉายตะวันตกเนี่ยเขามีการ localize ชื่อ การออกเสียงชื่อตัวละครบางตัวที่พอเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยคนฝั่งฝรั่งเขาอะออกเสียงได้ยากอย่างเช่นซูเนโอะเนี่ยมันออกเสียงยากเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสนิช
อืม อ่า ครับ
หรืออย่างไจแอนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเปลี่ยนแต่ว่าเขาอาจจะเป็นว่าไจแอนมันดูไม่เป็นชื่อคนมั้งเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นบิ๊กจี
อ่า
ซึ่งบิ๊กจีมันก็ประหลาดมันก็ไม่ใช่ชื่อคนอยู่ดีเพราะวะอะไรเงี้ย
อ่า
หรืออย่างเซลไอ้นั่นอะไรนะเดคิซุงิอ่ะ
<laughs> ครับ
ใช้คำว่า S S แปลว่าแบบหัวคนหัวกะทิของห้องอ่ะนึกออกป่ะ S ที่ ACE อ่ะ
อ่า
S อ่ะ
ครับ
ก็แบบกลายเป็น S ไปเฉยเลยอะไรวะ
แต่ว่า อ่า ไอตัวที่เป็น S เนี่ยยังพอเข้าไอเวอร์ชั่นของอเมริกาเข้าใจได้นะ แต่เวอร์ชันไทยทำไมต้องเปลี่ยนตามไม่เข้าใจ
นั่นสิ
อย่างเดคิซึงิในไทยเขียนใช้คำว่าเอซึกิ
เอสกิไอ้ตาย
เออ
ชื่อมันตั้งตัวละครใหม่เองเลยเปล่าวะ
นั่นน่ะสิ แล้วแต่ว่าในภาษาอเมริกา
อืม
เขาใช้ชิสกะว่าซูใช้บิ๊กจีไจแอนใช้สนิซึนิโอแต่ว่าในเวอร์ชัน ภาคไทยของไทยนะครับ
อืม
ชิสกะก็ยังใช้ชิสกะอยู่นะ
คงไม่กล้าเปลี่ยนคือผมว่าคนเอาง่ายๆ คนแปลก็คงรู้สึกกระดากที่แบบเฮ้ยนี่คนนี้มันต้องชื่อชิซุกะไม่ใช่เหรอชื่อชิซุกะละกันแต่คนแปลเขาอาจจะไม่รู้จักในชิซุงิผมไม่รู้ขอโทษนะถ้าคนแปลฟังอยู่ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าคือผมนึกไม่ออกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ
ใช่ไหมเออ
StandByMe 1เวอร์ชันแปลไทยไงนึกออกปะ
ผมก็เลยห่วงว่าเป็นเพราะว่ามีการผูกสัญญาอะไรบางอย่างไว้หรือเปล่าว่าเอ้ยห้ามเปลี่ยนชื่อไปนอกเหนือจากนี้นะไม่งั้นจะผิดกฎนั่นโน่นนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เราไม่สามารถก้าวล่วงเรื่องของกฎหมายหรือว่าการแปลทีมงานเขาได้นะแค่มาสงสัยมาบอกให้ฟังกันเฉย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เนอะ แต่ ครับ แต่นิดนึงคุณม่อนผมมีเรื่องถามเฮียเหมือนกันไอ้ StandByMe ภาคแรกเสียงไทยอะฮะโนบิตะตอนโตเขาใช้คนภาคคนละคนกับตอนเด็กปะของไทย
ๆว่า ครับ คนพากย์โนบิตะตอนโตนะครับใช้คนพากย์คนละคนกับโนบิตะตอนเด็กแต่ว่า
อ่า ครับผม
ใน Stand by Me 1เนี่ยโนบิตะที่ใช้ผ้าคลุมกาลเวลากลายเป็นร่างโตยังใช้เสียงเด็กเหมือนเดิมนะแบบเดียวกับที่ประเทศญี่ปุ่นใช้เลย
อืมอืม อ๋ออ๋อ อ่ะเหมือนกันเหมือนกันญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนั้น
อ่า
อ่ะคือที่ถามเนี่ยเพราะจะแค่จะบอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่า
โอเค ครับ
ของญี่ปุ่นนะฮะโนบิตะตอนโตเนี่ยเสียงและคำพูดของเขาแล้วก็บทบาทของเขาอ่ะแทบจะเป็นตัวแบกหนังของภาคนี้เลย เออ
โฟกัสว่าเป็นตอนโตด้วยใช่ไหม
ตอนโตคือตอนเด็กมันก็
แสดงว่าบทละคร
เออคือตอนเรียกว่าไงดีตอนเด็กเขาก็บทก็เป็นแบบตัวโนบิตะเด็กอ่ะแต่ว่าตอนโตมัน เอาง่ายๆคือมันก็เหมือนเป็นพระเอกคนหนึ่งของ StandByMe 2อ่ะแล้วเขามีซีนที่ต้องใช้
อ่า
การพูดที่มีพลังระดับหนึ่งเออ
อ่า
ก็
โอ้โหย
เลยแบบโอ้โหคาดหวังเหมือนกันว่าถ้าพากย์ไทยพากย์ได้ดีผมก็คิดว่าเขาสามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่ซีนดีๆออกมาได้ดีเหมือนกัน
นี่คุณบอลกำลังกดดันคนพากย์ชาวไทยอยู่ใช่ไหมฮะ
<laughs> โอ้ยแต่ว่าไอ้ของญี่ปุ่นคือโอ้โหจริงๆนี่อยากให้คะแนนพิศวาสมากคือโนบิตะเสียงตอนโตนี่ทำได้ดีฮะทำได้ดี
อ่า
อืม ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี
วนกลับมาเวอร์ชั่นเสียงไทยกันนิดนึงกับ Stand by Me แน่นอนว่าภาค2ยังไม่มาเราจะไม่พูดถึงนะครับแต่ภาคแรกเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยฟังการรีวิวโดราเอมอนของผมมาจะบ่นตลอดเลยเกี่ยวกับเสียงภาคไทยนะฮะ
ครับ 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 อ่า
Stand by Me ที่เป็นภาคแรกเนี่ย
อืม
เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างเสียงไทยกับเสียงญี่ปุ่นลองไปดูกันนะครับ
อืม อ่าอ่าโอ้ย ผมจำได้เลยผมจำตอนที่ไอ้นั่นน่ะโนบิตะโดนไจแอนด์อัดตอนท้ายอ่ะโอ้ยผมดูแล้ว ยิบลงดูโรงญี่ปุ่นนะโอ้โหบีบหัวใจมาก
สุดยอดผมโคตรประทับใจเลยเวอร์ชันนั้น
เออ
แล้วพอดูเสียงไทยครับผม
โอ้ยแม่งตลกอะแม่งเหมือนดูหนังพันธมิตรเลย
<laughs>
<laughs> โอ้
คือ ผมเจอจุดที่ผมไม่ชอบแล้วว่าทำไมการ์ตูนโดราเอมอนเสียงไทยถึงผมไม่ชอบ
อืม
เพราะว่ามันมีการพากย์นอกเหนือจากบทละครเยอะ
อ่า
มันเป็นเสน่ห์ของการพากย์ไทยแหละพันธมิตรก็ใช้แบบนี้บ่อย
อืม
ผมอาจจะเป็นคนเรื่องมากจุดนี้ละมั้งที่ผมรู้สึกว่าบทพูดที่เพิ่มเข้ามามันไม่ได้ช่วยให้หนังมันดีขึ้นบางทีมันฉุดความรู้สึกลงมาด้วยซ้ำ
มันเปลี่ยนอารมณ์มันอะบางทีอารมณ์มันควรจะเป็นอารมณ์บีบหัวใจอารมณ์ที่แบบเราต้องอินกับมันแต่มันเออเอาตลกอย่างเดียวเลยมันก็กระไรอยู่ว่าวะคือหนังทุกเรื่องมันไม่จำเป็นต้องตลกก็ได้นี่หว่าใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่ โดยเฉพาะตำนานนักพากย์อย่างไจแอนท์ในเรื่องนี้โอ้โหผมลำบากใจมากเลยอ่ะ แต่ผมรู้อะว่าเกิดคนที่ชอบสไตล์
ครับ อืมอืม
พากย์แทรกอ่ะเขาชอบ
อืมอืม
ไปเลย ส่วนผมอะเป็นสไตล์ที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลยผมเชื่อว่าเวอร์ชันแบบนี้อาจจะหาคนตรงกลางได้แหละแต่ไม่ใช่ผม
นะ นะโอเคโอเคเอาเป็นว่าก็เท่านี้แล้วกันเพราะว่า ตอนนี้เราไม่อยาก spoil มากแล้วจะพูดอะไรต่อจากนี้มันก็จะเป็นแบบพูดกักไปกักมาแล้ว
ก็จะ spoil แล้วใช่ไหม
นะฮะเออคือพูดเยอะกว่านี้ก็ spoil แล้วไงแต่แล้วถ้าให้เล่าอะไรอื่นก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันนะก็เป็นว่า Doraemon StandByMe ภาค2นะก็ตอนที่เข้าฉายโรงในไทยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้จะมีเข้าทั้ง2ภาษาเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้ามีโอกาสได้ดูทั้ง2ภาษาเนี่ยผมว่าก็แนะนำเหมือนกันฮะ
ครับ โอเคนะครับผมและนี่คือ StandByMe 2 ครับสุดยอดภาพยนตร์ครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอนครับผมใครที่มีความทรงจำประทับใจกับสุดยอดภาพยนตร์เรื่องนี้กับคำที่พูดติดปากมาเสมอว่าสุดยอดอภิมหาอมตะนิรันดร์กาล เสียงลอยเข้ามาในหัวเลยนะให้ไปดูกันนะจ๊ะ Stand by Me กรุงเทพไม่ใช่สิประเทศไทยนะครับผมเข้าฉายปีหน้าช่วงสงกรานต์ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเกิดไม่มีการเลื่อนนะครับส่วนคุณบอลไปดูมาแล้วแน่นอนว่าประทับใจให้คะแนนมา7นะครับถึงแม้ว่าจะลดลงมาบ้างแต่แน่นอนว่าความประทับใจน่าจะยังคงตราตรึงอยู่จนทุกวันนี้
โอ้ ครับผม ตอนจบน้ำตาไหลอยู่ดีเลย
โอ้โหสุดยอด
นะครับ โอเคเอาล่ะวันงั้นก็ฝากไว้นะเท่านี้ฮะกับรายการเจปังเจแปนช่วงเจปังนั่งเล่าในวันนี้นะครับพบกันกับพวกเราได้ใหม่ฮะโอกาสหน้าไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube Facebook Podbean Spotify นะครับแล้ววันนี้บอนบอนดีไซเนอร์พลัดถิ่นจากโอซาก้าแล้วก็
มอนมอนครับผมนักเขียนการ์ตูนที่ขี้เกียจที่สุดในปาตาพีครับผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ